รัฐบาลเตรียมเม็ดเงิน สองหมื่นสามพัน ล้านบาท เป็นงบประมาณเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วม โดยเบื้องต้นคาดว่าจะใช้งบประมาณอย่างน้อย สองหมื่นสามพัน ล้านบาท แบ่งเป็นสองก้อน ก้อนแรก หกพัน ล้านบาท สำหรับเงินเยียวยาครอบครัวละ สามพัน ที่เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ
ตอนนี้ท่านก็ได้เตรียมในเรื่องของงบประมาณอยู่คาดว่าในเบื้องต้นนะคะ การฟื้นฟูเยียวยาครั้งนี้น่าจะใช้งบประมาณอย่างน้อย สองจุดสาม หมื่นล้านบาท จากความเดือดร้อนและความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ รัฐบาลก็จะเข้าไปดูแลให้ครบทุกมิตินะคะ เป็นไปตามระเบียบราชการในเบื้องต้นก่อน แต่ว่าถ้าในส่วนอื่นที่สามารถหามาเสริมเพิ่มเติมได้ก็จะดำเนินการให้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะดูครอบคลุมทั้งเรื่องของการเยียวยาครัวเรือน แล้วก็การซ่อมแซมในส่วนที่เสียหายจากน้ำท่วมค่ะ แต่ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องของการเยียวยาเนี่ยบางบางพื้นที่ที่น้ำยังท่วมขังอยู่ มันยังเข้าไปสำรวจไม่ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรอในจุดที่น้ำลดก่อน แต่ถ้าเป็นเรื่องของอาหารน้ำแบบนี้อันนี้ดำเนินการอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นการประเมินความเดือดร้อนรายครัวเรือนนะคะ ตามพื้นที่การเกษตรพื้นที่ครัวเรือนในเบื้องต้นก่อนค่ะ แต่ว่าต้องย้ำว่าบางจุดที่มันยังไม่การสำรวจยังเข้าไปไม่ได้ ก็ยังมีแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรารู้พื้นที่ความเสียหายอยู่แล้ว มันก็สามารถคาดการณ์ได้นะระดับหนึ่งค่ะ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand